สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลอตเตอรี่พารวยนะคะ ข้อมูลที่เฮากำลังแสดงอยู่นี้เป็นเพียงการแนะแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การถูกหวยหรือว่าการรวยด้วยหวยเนี่ยก็เป็นการเสี่ยงโชคนะคะ เป็นการเสี่ยงดวง แต่เฮาอย่าลืมว่าที่มาของตัวเลขเหล่านี้มันมาจากหลายหม่องหลายสถานที่นะคะ ทุกๆแหล่งที่มาก็ล้วนมีความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนเฮาสิหยิบจับออกไปใช้ก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกการตัดสินใจนะคะ ในการหยิบจับข้อมูลออกไปใช้ขึ้นอยู่กับตัวของ เอฟ ซี เองนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อให้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะเรามาเริ่มต้นกันที่อาจารย์ผู้ดานนะคะ ผู้ดานหรือผู้ดานอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ เป็นชุดสามตัวโต๊ดยี่สิบชุดนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยานะคะ กาสิมีศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สามสาม ศูนย์สี่สาม ศูนย์ห้าสาม ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้าสาม ห้าสามหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง ห้าสามสาม ห้าสี่สาม ห้าห้าสาม ห้าหกสาม ห้าเก้าสาม นะคะสำหรับอาจารย์ผู้ดานเจ็ดแปดเก้านะคะ นี่เป็นข้อมูลเพิ่นให้มาและยายก็เอามาลงครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก เพราะส่วนมากสิบ่ค่อยได้ลงเลขสามโตวนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาก็แคปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปเทียบเบิ่งกับอ่าหม่องอื่นๆนะคะ พินิจพิจารณาให้ดีทุกครั้งก่อนนำไปใส่นะคะ ถัดกันมาเป็นของแอดบราวนี่นะคะ เด่นสายแข็งหวยรัฐบาลเด้อค่ะ ประจำวันที่หนึ่งกันยานะคะ เพิ่นให้มาสามหลักเด่นๆนะคะ สามหลักเด่นๆนั่นมีหลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์นะคะ สามหลักเด่นๆ เป็นได้ทั้ง หลักหน่วยหลักสิบ เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เฮ็ดให้เป็นเลขเสมอ โอกาสผิดหวังก็บ่มีนะคะ แต่ว่าโอกาสสิได้เพิ่ม มีหลายเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้น เพิ่นสิให้มาเป็นบนก็สร้าง หรือให้มาเป็นล่างก็สร้าง ขอให้เฮาเฮ็ดเป็นบนเป็นล่างนะคะ ถัดกันมาที่ เลขมาตามนัดนะคะ เลขมาตามนัดนี่เข้าตลอดนะคะ ขอย้อนลบกลับไปงวดที่แล้วนะคะ หลักที่ให้มาคือศูนย์สามเจ็ด แต่เจ็ดนี่มันไปออกหลักร้อย ถ้าแม่นเฮาเฮ็ดเป็นบนเป็นล่างนะคะ เจ็ดมันก็ยังคงมาเป็นหลักหน่วยล่าง เพราะฉะนั้นนี่คือจุดดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่เฮาเฮ็ดเลขเป็นบนเป็นล่าง เฮาสิได้เปรียบตรงนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ สามหลักเด่นๆ หลักหนึ่ง หลักสี่ หลักหก ก็เฮ็ดเป็นบนเป็นล่าง หลักหน่วย หลักสิบนะคะ ตามแบบที่เฮาเฮ็ด โอกาสผิดพลาดก็สิบ่มีนะคะ เฮ็ดบนเฮ็ดล่าง ถัดกันมาที่ แอท เจเน็ต นะคะ สิบหน่วยล่าง เฮาก็เฮ็ดเป็น สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยบนนะคะ เพิ่นให้เฮามาสามหลัก สิมีหลักหนึ่ง หลักสอง หลักสามนะคะ สามหลักเด่นๆ สองตัวโต๊ดก็สิมี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ สองเจ็ด สองแปด สองศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ อันนี้เป็นคู่ชุดที่เพิ่นจับคู่ให้เฮาแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดบ่มักคู่ชุดในนี้ มีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในใจที่แตกต่างจากนี้ สามารถจับคู่ได้นะคะ กับหนึ่งสองห้านะคะทุกแหล่งที่มาล้วนมีความเสี่ยงนะคะ คิดให้ดีตัดสินใจให้ดีนะคะ ก่อนสิหยิบจับใส่ถัดกันมาอีกหนึ่งแนวทางนะคะ อันนี้เป็นแนวทางสองตัวรางนะคะ แนวทางสองตัวราง จากลูกศรชี้ขวามือนะคะ เลขทั้งหมดมันสิมีสิบตัวนะคะ จากศูนย์ถึงเก้ามันสิมีสิบตัว เป็นเลขดับไปสี่โตนะคะ คือศูนย์ สาม เจ็ด และก็แปด เป็นเลขดับล่างนะคะก็สิเหลือ หกโต คือหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เก้า นะคะ ฝั่งซ้ายมือนี่เป็นของแอดหนูน้ำ แอดหนูน้ำมีเลขเด่นอยู่สามหลักนะคะ มีเก้า มีสาม มีห้า สามเป็นเลขดับไปแล้วก็สิเหลือสองหลักนะคะ เหลือหลักห้ากับหลักเก้า ตกลงคือการเอาหลักห้ากับหลักเก้าของแอดหนูน้ำ มาจับเลขที่เหลือจากเลขดับ นะคะก็สิได้ออกมาเป็น ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า นะคะ ทั้งหมดสิได้ออกมาลักษณะแบบนี้ นี่คืออีกหนึ่งแนวทางนะคะ ตัดจากเลขดับ มันก็เหลือหน่อยลงนะคะ ถัดกันไปอีกหนึ่งแนวทางนะคะ แนวทางต่อไปคือแนวทางของ อ่าขนมจีนนะคะ แนวทางขนมจีนเพิ่นสิให้มาสี่หลักเด่นๆนะคะ และสี่หลักเด่นๆนี่เข้าตลอดนะคะ เข้าตลอด สี่หลักเด่นๆสิมีหลักสามหลักสอง หลักเก้าหลักห้านะคะ เป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง เป็นได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ นะคะ ถ้าต้องการหาสองตัวโต๊ด เข้ากับไปที่แนวทางเลขคู่เลขคี่นะคะ สามารถไปเลือกคัดออกจากหันใดว่าสาม มีตัวใดแน่สองมีตัวใดแน่ เก้า อ่า มีจักชุดห้ามีชุดใดแน่นะคะ คัดออกมา แล้วกลับมาเบิง พินิจพิจารณาคักๆนะคะ เปรียบเทียบใส่กับหลายๆหม่องที่เราไปเบิงมา ที่เราไปเห็นมานะคะ ถัดกันมาอีกหนึ่งแนวทางของ แอดลัดนะคะ แอดลัดไหมาเด่นสิบหน่วยบน อย่าลืมนะคะ จากเด่นสิบหน่วยบน เพิ่มเป็นเด่นสิบหน่วยบนล่าง นะคะ หลักที่ไหมามีสี่หลัก หลักแปด หลักเก้า หลักศูนย์ หลักหนึ่ง สี่หลักนี้ก็ออก ทั้งปี นะคะ สี่หลักนี่ออกทั้งปี เพราะฉะนั้นนะคะ แนวทางที่ยายเอามาลงนะคะ เอามาแนะนำให้ ก่อน เอฟ ซี สิใส่นะคะ พินิจพิจารณาให้ดีนะคะ เบิ่งจากหลายๆแหล่ง เบิ่งจากหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันนะคะ อย่าลืม สิ่งสำคัญคือทุกแหล่ง ทุกหม่องมา ทุกที่เฮาเห็น หม่องที่เฮาเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขมีความเสี่ยงนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เฮากะเอาไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ